นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่สุภคาวปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องรักกันปัจจุปัจจัย ที่ลูกหลานได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างผู้เกียงตาไก่ผู้ให้เกียงตาทิพย์ เฮ็ดให้งามอรุณตะปูเด้อ เออมาหรือมา อ้าวนิมนต์ปู่ตาปู่คือพระขาวผู้รูปหล่อและเสียงดังฟังชัดอืม วันนี้มาแล้วมาแล้วเสียงแก้วแก้วมาแล้ววันที่แปดพฤษภาคมสองห้าหกหก เออเมื่ออื่นก็วันที่เก้าใช่ไหม
ครับปู
เออวันที่เก้าก็จะร่วมบุญร่วมปัจจุปัจจัยคือร้านได้คือได้สั่งร่วมกันมาไม่นานเกินเราก็เบิกบุญได้บางคนก็ยังเบิกไม่ได้แต่งวดนี้เขาใช้จะเบิกได้ทุกคนนะลูกนะ
สาธุสาธุปู
เออเพราะว่าลูกร้านไร้ผู้ไร้คนไร้คือเสียงเรียงน้ำคือร่วมบุญมาด้วยใจใช้ทัท่าแรงกาย อันยิ่งใหญ่ด้วยเยี่ยม
ครับปู
หายว่าทั้งแรงกายทั้งยิ่งไง
ครับ
ผู้ใดก็อยากมาผู้ใด ก็อยากคือ เฮ็ดบุญเฮ็ดน้ำคือพอแล้วมันชื่นใจ เฮ็ดน้ำมาคู่แล้ว มัน มีความอิ่มอกอิ่มใจเฮ็ดไปแล้วก็ใช้ได้เงินว่าฉันยืม
งานอยู่ปูแต่ประเทศใน
อืม
เอฟ ซี ประเทศทางพม่าเพิ่นก็ยังมาเฮ็ดนำอยู่ปู
เออมือมือนั่นน่ะเออมือทั่วประเทศนั่นน่ะว่าจะฟังภาษาพอออก
ครับ ครับปู
พุทธิโปฝ่ายอึกชวันเชียงทาง
<laughs>
ได้เหมือนทุกภาษานะพ่อนะ
ครับปู
เออเห็นไหมเดี๋ยวจะพายืมลงไปเมืองบาดาลจะพาไปพูดกับปูกับป่าอยู่
ครับปู
ยืมว่าเป็นว่าว่าภาษาป่าน่ะ อืม
บอกบ่บอกว่าเป็นนะปู
เพราะว่าว่าเป็นปากหวานๆกับนาคือว่าเป็นก็ได้พอว่า คือร้องลงน้ำร้องบน
อันนี้ปอดปอด
เออปากยืมคือใช้สภาพปากยืมแล้วลูกก็เออ
ครับปู
เวลาลงน้ำบางปากก็จะพุกค่ะ พูดอะไรมันก็คืออายขึ้นเรื่อยๆอืม
ครับปู
อืมมันคือรอดขึ้นมา ว่ากับปู่กับป่าอืมเขาก็คือถามว่ายืมลงมายังว่าคำป่าคือถามยืม
ครับปู
ว่ายืมก็จะลงมานับเบิ่งตัวป่าว่ามือจักโตยืมป่าก็คือตอบยืมว่า ป่ามันกว้างไก่เง่าไก่ลูกเด้อลูกแดงบาดาลว่าข้างมาอืม ยืมคือนับไหวบ่ยืมมักนับบ่เขาเรียกว่าก็คือ ขั้นยืมมักนับก็นั่งนับรุ่นเมื่อคืนเด้อว่าข้างมาอืม ยืมคือนับได้ยืมบ่ยืมเมื่อคืนน่ะยืม
ได้ครับปู่คันปู่ให้นับครับ
โตป่ามันหลายยืม
ครับปู่
ต้องหาคนช่วยใช่ไหม
ครับปู่
ตั้งพังยืมนับบ่ไหวบ่ไหวนับป่าต้องเอาบักเสียอื่นลงไปนับ
ครับปู่
เอาทุ่มผู้ชายหัวงงหัวงงงทุ่มหัวหลอกหัวรากหัวหนาวลงไปหมดอ่ะ เพราะไม่เวียกไม่ง่าย จัดการเรื่องเมื่อ
ครับปู่
ไปนับช่วยกันแล้วพ่อจะมีคำตอบนะ
ครับ
สำหรับผู้นี้บ่ต้องลงไปอืมปล่อยให้ทุ่มหัวรากหัวงอกลงไป ทุ่มบ่ไม่เวียกนะอืมเนาะ
ครับปู่
ยืมเปิดตัวการเนี่ยเพราะว่ายืมแบบนับเนาะ ยืมคือเรียกผ้าเขาไปนับแล้วว่ะ
ครับปู่
นับดูตัวปลาว่าปลาจะมีกี่ตัวเนาะแล้วก็อยากพูดภาษาปลาด้วยปลาก็บอกว่าถ้าพี่ยืมน่ะไม่รังเกียจน้องน่ะพี่ยืมก็ลงมาน้องจะพันนับปูปลาหอยกุ้ง เขาก็ว่าทั้งที่ละจริง
ครับปู่
เดี๋ยวเราฟังแล้วยืมว่าไม่นานก็รอเอารับคัดก่อน เออ อันนี้นางเพียรว่ะนางเพียรจันทร์คือทำต้นมะขามอีกห้าพันบาทนะลูกเนาะอ่าขอให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆทำด้วยจิตทำด้วยใจนะลูกเนาะ จากน้องไอ้คุณไปอืมมาจาก ทางช่องไอ้พารวยว่าแต่นางเพียรเนาะอืมอาโขกไม้นำรวยนะลูกนะอาจจะเริ่มจะเริ่มพอรับให้แล้วอืม
สาธุสาธุครับปู่
ต้นมะขามว่าสั่งอืม อันนี้เอฟพีฝากมาร่วมบุญนางเล็กเนาะจากประเทศพม่าพม่าอืมสองพันบาทเนาะ
ครับปู่ ครับปู่
นางสุพรรณเจริญรำโอ้หลายผู้หลายคนเลยคือนางคึกคืออืม
ครับ
นางจันดื้อนางรำด้วนนางสมเกียรตินางแสงจันทร์เออ ให้ลูกร้านทุกผู้ทุกคนถึงมือได้คือได้เสียงมือหางมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้หางมืออยู่ได้ขอให้เงินได้ทองขอให้ทองได้มาหึ่งหึ่งแล้วก็รวยตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
เอออันนี้เอฟซีของยืมปากบานเพอเวอร์แล้วยืมเนาะ
ครับปู่
ปากคือเขายืมคือเป็นการเป็นงานแค่งวยคือร้อยพันหมื่นแสนนานประตูสามล้านหมดตัวยืม
ครับปู่
ภาษาสองหมื่นเงินสามล้านยืมมาคือปากยืม
ครับปู่
ยืม
ครับ
หาหมอนวดให้พ่อเจ้าหมือเรื่อง
ครับปู่
พ่อพ่อเคยไหมยืม
ครับปู่
พ่อเบิ้งก็คือพ่อพ่อเคย
ครับ
เออหมอนวดนะเอาผู้งามๆแล้วก็คือ
ครับปู่
เอาขึ้นนางกระตา
ก็หันคือไรแล้วว่าพ่อจะมาถอด เบิ้งรู้เบิ้งเบิ้งเบิ้งได้ง่ายกว่า พวกมันเกิดอยู่เลย
นั่งกับ นั่งกับตาบ่ปลาบ่ปู
ครับปู่ บุญบารมี
เรื่องกระจานมันก็ถึงวัดเปิดก็บ่ จับเองพลิกเองผิดรู้ไหม บ่ได้บ่ได้อืม
ว่าอยากเป็นหมอนวดอยู่เด้อล่ะปู
บุญบารมีปู่หลายปู่ได้ลูกหลานได้หลาย
คักแน่แล้วลืมว่าโอ้
ครับปู่
มาแนวอาจราดมึงเด้อนั่งหลัง คือหาหมอนวดกับมือเรื่องลืม ข้อคือเรื่อง
ครับปู
อ่านอะไรเนาะ ดึงข้อก็ว่า เออให้ร่างกายเงาก็จะมันหาข้อพอ ก็มันให้มือหนักกูได้ บ่ได้บ่ได้ ต้องหาเช้าเช้าเพื่อเพื่ออ้ออ้อเอ๊ะเอ๊ะจักหน่อยหน่อยเออ
อืม
พ่อมาผิดทิ้ง อันที่ผิดทิ้งหวังได้พ่อไม่ได้บวชมาเรื่อง
ครับปู
อืม
ไม่ได้เป็นพระได้หรือเรื่อง
ครับ
โอ้ภาษาเป็นปูกาเนาะ เออบ่ได้เป็นพระมันสิผิดทิ้งหวังได้ภาษาให้เด็กๆมันนวดคือคือ เนาะ
ครับปู
นวดคือคือมาเอื้อม ข้อมันคือก็คือก็ต้องนวด ผู้ใดว่าอ๋อคือค่านวดพ่อให้พ่อ ก็จะได้บุญหลายรู้เรื่องเพราะว่าเนาะ
ครับปู
เออให้เอฟคือทุกๆคนและทุกๆท่าน
อืม
ให้ลูกร้าน ผู้หางมือดีได้ผู้ลูกโลผู้สวยงาม เนาะ
ครับปู
แล้วผู้มือบุญได้ร่วมเพื่อร่วมข้างกับแม่คู่แล้วลูกเออขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ ขอให้ปู่คือประขาวประทานโชคลาภให้ด้วยหึ่งๆและก็รวยๆนะลูกนะอ้าวตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะไป
สาธุสาธุครับปู
พูด ว่าจริงจังคือหยังได้ลืม
ครับ
คือหาหมอนวดให้ได้ละมึงนะ ว่าบ่นวดค่ายว่าถึงกลางกับว่าได้ ลองดู จะเจอค่านวดเนาะเรื่มๆ
ครับ
ถ้ารับขายเรื่อยๆอืมเขาคือมาให้ค่านวด
ครับปู
เดี๋ยวโทรกลับเลยค่ะเดี๋ยวโทรกลับจ้า
แต่ว่าอีนั่งเหลืออีนั่งเขียวบ่รับเด้อพูดถึงว่านวดเห็นหน้าแล้วนะ
ครับ
หน้าเก้าเก้าเดิมเดิมเขาบ่ค่อยมักมา
ครับปู
อืม ให้หมอนวดหน้าไม่พออยากสนใจนิดหน่อย มันนวดอยู่มาอยู่หน้าไม่แต่ว่าให้มากกับนวดเดียวดีแล้วเด้
ครับ
เออนางจันสุดาเนาะเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงน้ำเออโอ้ หัวใจถึงเนาะอีนังแตงโมครับเพราะมันเพี้ยนทำไมเพี้ยน
อืม
เออเอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยเลยพ่อแดงคือคืนบ่เขียวนุ่งกระเทืออืมอันนี้ขอร่วมบุญมาขอให้ลูกร้านทุกผู้ทุกคนมือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอ้าวผ่านมาทางของอีนังแตงโมนะลูกเนาะ
จ้าปู่
เออมาอืม
แตงโม
อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยคือกันคือพอเอ้ยว่าค่ะอืมอันนี้ผ่านมาทั้งแม่ครูตัวเนี่ยแก้บนเออคือกับร้องกับแม่ณฤมลกระท้าอุ่นถวายองค์ปู่หนึ่งหมื่นบาทเนาะเออพระทุกขางบุญอีกสามพันบาทรวมเป็นหนึ่งหมื่นสี่พันบาท หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยบอกอืมอ่าจะลืมจะลืมนะลุงนะจำลองอืม
ส
แล้วก็เออนางเอมือถวายอีพ่อสองหมื่นบาทพร้อมกับพวงมาลัยพร้อมกับ พวงน้ำหมากรากไม้แก่ไว้แก่บทพวงมาหลอกมาได้อีพ่อให้ซื้อไข่ตับทีมงานนำอยากมาไก่กะขาดอีพ่อรอแค่ประเดี๋ยวว่าค่ะได้โชคได้ราบว่าอีพ่อบ่อยครั้งว่าค่ะ แต่ว่าก็บ่พ้นเรื่องนี้ถึงอืมเอารออีกเนาะลูกเนาะเอานางเอมือกับมือโชครากนะลูกนะอืม อันนี้นางนวลชวีกลางนอกอืมพร้อมกับนางดึงโคตรแก้วนางทองใบอืมพร้อมกับนางอัญญาพลทองน้องคูณว่ะอืม นางบุญเหลือธานีหงพร้อมกับนางนวลจันทร์เรียวชัยภูมิอ้าว ขอให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนคือรวมบุญมากให้มือโชคมือราบมือโชคมือไว้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆแล้วก็รวยๆนะ อีนางเอมมือ วันนี้อยากได้ตัวไหนอีนางเอมมือ อยากได้ค่าตั๋วเครื่องบินวันนี้อีนางเอมมือเอาอย่างนี้ถ้าอยากได้ ค่าเครื่องบินเนาะ จัดไปเลยลูกจัดไปเลยค่าเครื่องบินเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบนะลูกนะอืม ได้ลูกแล้วอืม
เก้าร้อยเจ็ดสิบ
ค่าเครื่องบินมือหนึ่งนะลูก
ครับปู่
มันแพงจักหน่อยเพราะว่า อากาศมันบ่ดีอืมฝนมันตกมาเริ่ม
ครับปู่
เครื่องบินขึ้นสูงบ่ได้เออ
ครับ
ร้อยระลองลูกหางตามขึ้นสูงไหนอืมมันสิเขาคือป่าหรืออืมมันมองมาเห็นนะลูกนะอืม
ครับปู่
อุณหภูมิอืมวัดอุณหภูมิแล้วอืมเรียบร้อยอืมโอ้พ่อเปิดกลมอุตุบอกว่าครับ พ่อไม่ได้กลมอุตุเลยเรื่องพ่อแค่กลมอีติ
ครับปู่
จึงอีติ
อีติเบิ่งคือๆเรื่อง
อีติ
แต่มันไม่ได้อุตุคือเขา ก็พอกระดาษเนาะ แล้วก็อีติติหน้าแล้วก็ติหลัง เนาะ โอ้ยหาจะได้ว่าเว้ยพอ ก็บอกกับว่าหัวอากาศดีเนาะยังมาวันนี้เนาะ
ครับปู่
เออนางเช้าสนิทเนาะเออร่วมบุญมา นางอรไทยนางบัวแบ่งไปขอบัวแบ่ง ทำไมเก่าเนาะบัวแบ่งมาเถอะ โอ้ยนางคำกีบไปยังมือเลย
อยู่ไปแล้ว
ทำไมเก่ามือหักบัวแบ่งมือหักคำกีบอืม โอ้หลายคือนะบัวแบงบัวเพราะท่านแบงบัวร่วมกับมือ บัวแบงกันมาอีนั่งหอมร่วมกับทุก เนาะมือหลายคือหลายจะเออไปเพื่อคือเพื่อแดงเนาะอืม อ้าวขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือหมานะลูกนะหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอีนางบัวไป ผักหอมแบงกับว่าเนาะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องไอซ์แล้วรวยเออ
จ้ะ
ร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเขียนเรียงนามร่วมบุญมาแล้วลูกเนาะจะเป็นนายพาดึงเขียนเถืออ่ะ นั่นก็กูเขียนเถือก็เขียนแล้วก็เถือเนาะ โอ้หลายคนกันนะให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอ้าวเจริญเจริญนะ ว่าแล้วงานดอกอียังนะ